WGE ครับ part 6 ราคาปัจจุบัน บาท 91 ตัง ราคาเส้น 200 วัน บาท 85 ตัง ราคาปัจจุบันอยู่ใต้เส้น 200 วัน มุมมองเป็นลง ถูกไหมนะครับ ภาพใหญ่ของ WGE ภาพใหญ่นะ ภาพใหญ่ของ WGE แพงของ WGE ประมาณ 2 บาท 70 ครับ ถูกของ WGE ประมาณบาท 40 ตังค์ แล้วบาท 85 ตังค์ถูกหรือแพง ถูกหรือแพงนะ ตอนที่ WGE เป็นหุ้นที่เพิ่งเข้าตลาดนะครับ เข้าตลาดไม่กี่ปีนี้เองนะครับ ประมาณปี 2020 นะครับ เข้าตลาดมาโซนแพงตรงนี้ 1 โซนนะครับ ปรับฐานลงมาประมาณบาท 40 อันนี้จากแพงลงมาถูกเห็นไหม ทำรอบขึ้นไป 1 รอบครับ ขึ้นไปแพงในโซนใหม่ คือโซนประมาณ 2 บาท 70 นะครับ แล้วก็ปรับฐานลงมาในโซนถูก แต่ในโซนถูกในช่วงที่ 2 เป็นโซนถูกประมาณช่วงบาท 50 ถึงบาท 60 แล้วนะครับ ผมจึงมองว่าโซนแพง 2 อันนี้ โซนถูกเป็น 2 จุดนี้นะครับ ซึ่งมองว่าโซนแพงในรอบ 2 ลงมาถูกเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้จากถูกกำลังจะไปแพง นี่รอบที่ 2 แล้วนะ รอบที่ 2 แล้วนะ จาก IPO และวิ่งขึ้นไปเป็น 1 รอบนะครับ ประมาณนี้นะ มาดูกันว่าบาท 85 ตังค์เนี่ย มันอยู่ในโซนถูกหรือโซนแพง ราคาปรับฐานเตี้ยสุดของ WGE บาท 38 ตังค์ครับ ราคาดอยสูงสุดของ WGE 2 บาท 78 ตังค์ ราคาครึ่งทางระหว่างบาท 38 ถึง 2 บาท 78 อยู่ประมาณ 2 บาท 8 ตังค์ ซึ่งแน่นอน ถ้าครึ่งทางอยู่ 2 บาท 8 ตังค์ บาท 85 ตังค์อยู่ในโซนที่ถูก เพราะอยู่ใต้ 2 บาท 8 ตังค์ถึงบาท 38 สตางค์คือโซนนี้ ถูกไหม อยู่ในโซนที่ถูก แต่ไม่ได้ถูกมาก ไม่ได้ถูกมากนะครับ โซนแพงของ WGE คือเหนือ 2 บาท 8 ตังค์ถึง 2 บาท 78 สตางค์ครับ ประมาณนี้ปรับเป็นเดย์ ย่อกราฟ อ่ะดู day เนี่ยรอบ day นี่เห็นชัดนะรอบ day นี่เห็นชัดครับ เข้าตลาดมา อัดโซนแพงไปแล้ว1โซน อัดโซนถูกไปแล้ว1โซนจาก IPO ลงมาปรับฐานนะครับ จากโซนถูกเรียบร้อยดันขึ้นไปโซนแพงได้และ รอบที่1ถูกไหมถูกไหม รอบที่2กำลังจะเกิดขึ้นครับ จากโซนแพง กำลังจะวิ่งมาหาโซนถูกตรงนี้คือวิ่งมาละตึมนะครับ ตอนนี้ โซนถูกโซนนี้ กำลัง sideway ออกข้างอยู่ ซึ่งแปลว่าหุ้นตัวนี้อยู่ในโซนต้นเทนจ๋าของ WGE ก็เลยบอกประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็เลยคิดว่าในโซนนี้เป็นโซนได้เปรียบเช่นกันเป็นโซนได้เปรียบเช่นกันนะครับ กรอบปัจจุบันของ WGE กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้าแนวต้านในกรอบปัจจุบันแนวรับในกรอบปัจจุบันนะครับ แนวต้านในกรอบปัจจุบันของ WGE 2 บาท 24 ตังค์แนวรับในกรอบปัจจุบันของ WGE บาท 46 ตังค์ ครึ่งทางเท่าไหร่ บาท 85 นะครับ อ่ะประมาณนี้ เอาวันนี้ก็ปิดบาท 85 พอดีนะก็ปิดประมาณครึ่งทางนะครับปิดประมาณครึ่งทาง จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดผมสนใจจะเก็บหุ้นสักตัวหนึ่งเนี่ย โอเค10นะครับอาจจะเป็นต้นเทนจ๋าอยู่ยังขึ้นยังลงอยู่แต่รอบหุ้นเนี่ยรอบหุ้นที่ย้ำกันทุกครั้งนะครับทั้งกลุ่มเรียนนะครับทั้งกลุ่มเรียนและกลุ่มแบ่งปันเนี่ยจะคุยกันถึงรอบหุ้นที่ถูกไปแพงมากกว่า คือมันเป็นโอกาสสร้างกำไรในระยะยาวได้ง่ายกว่านะครับแต่ตอนนี้แต่ที่สำคัญเนี่ยผมจะหาเก็บหุ้นในโซนแนวรับในกรอบปัจจุบันถ้าเป็น WGE โซนแนวรับในกรอบปัจจุบันคือใต้ บาท 85 ตังค์ถึงบาท 46 ตังค์ แต่ถ้าโซนแนวต้านในกรอบปัจจุบันเนี่ยผมจะไม่ค่อยสนใจถ้าเหนือบาท 85 ตังค์ถึง2บาท 24 ตังค์อันนั้นเป็นโซนเก็งกำไรไง นะครับนะครับแต่ที่มาอัพตัวนี้เนี่ยเพราะว่าเห็น เริ่มมา อยู่ใกล้ๆกรอบแนวรับใกล้ แนวรับในกรอบปัจจุบันแล้วนะครับจึงมีความน่าสนใจอยู่บ้างนะครับจึงมีความน่าสนใจอยู่บ้างนะครับ แนวรับแรกคือโลของแท่งเทียนปัจจุบันครับบาท82ตังค์แนวต้านแรกคือไฮของแท่งเทียนปัจจุบันครับบาท86ตังค์นะครับ แนวรับถัดไปแนวรับถัดไป บาท80นะครับแนวรับหลังพิงฝา บาท75ตังค์ตรงนี้ห้ามหลุด ตรงนี้ห้ามหลุดนะครับถ้าหลุดจะลงไปได้ลึกนะครับลงไปได้ลึกเลยถึงบาท60บาท50เลยนะครับตรงนี้อย่าให้หลุดนะครับ แล้วก็มีช่วงแก็บด้วยนะมีช่วงแก็บด้วยนะครับตรงนี้นะ มีช่วงแก็บอยู่ด้วยนะครับถ้าหลุดบาท75ไม่ดีไม่ดีนะครับแต่ถ้าไม่หลุดเนี่ยตรงเนี้ยเป็นจุดที่ได้เปรียบเลย บาท75บาท80เป็นจุดที่ได้เปรียบถ้าไม่หลุดนะมีโอกาสเด้งแรงเด้งแรงนะครับเด้งแรงนะครับ แนวรับเรียบร้อยนะครับแนวต้านแรกบาท86แนวต้านค่ากลางบาท85นะครับ แนวต้านถัดไป ผมให้เป็นราคาเส้น200วันก่อนก็คือบาท91ตังค์ถ้าขึ้นไปยืนเหนือได้แรงซื้อจะเริ่มมานะครับแนวต้านถัดไปจากเส้น200วัน บาท96ตังค์แนวต้านถัดไปจากบาท96บาท แนวต้านถัดไปจากบาท96ตังค์2บาท ตรงนี้อาจจะมีย่อนะครับ ในช่วง2บาทกับ2บาท8ตังค์ นะครับ ย้ำอีกทีนะครับถ้าไม่หลุดบาท75ไม่หลุดบาท80แล้วเบรกขึ้นมายืนเหนือบาท91ได้เนี่ย และถ้าไปชน2บาทถึง2บาท8ตังค์เนี่ย โซนเนี้ยครับมีอาการย่อแน่ๆ โซนนี้นะ เพราะเป็นแนวต้านที่เรียงตัวกันอยู่ประมาณ1 2 3 4 5 6 6จุดเลย 6จุดเลยนะครับไม่น่าจะผ่านง่ายๆนะช่วง2บาทถึง2บาท8ตังค์นะครับ ถ้าเกิดเลย2บาทไปแล้ว WGE ก็ถ้าเกิดเป็นคนเล่นรอบเก็งกำไรก็น่าจะเทกำไร ก็น่าจะเทกำไรนะครับ แนวต้านถัดไปจากถ้าเกิดมันทะลุ2บาท8ตังค์ได้นะกรณีนะครับกรณีถ้ามันทะลุ2บาท8ตังค์ได้ใช่ไหม2บาท12ตังค์นะครับ ใครมาเรียกแมวแถวนี้นะ แนวต้านถัดไปจาก2บาท12ตังค์2บาท18ตังค์นะครับแนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ WGE 2บาท24สตางค์นะครับ สรุปแผนเล่นรอบเก็งกำไร WGE นะครับ ถ้าผมตัวนี้ผมอยากได้แบบว่า ใต้บาท75ดีกว่านะครับ สักบาท50บาท60เนี่ย น่าวัดตรงนั้นจริงๆนะครับยังลงไม่ลึกเท่าไหร่เนาะแต่ว่ามันเอาไปเล่นรอบได้นะ เพราะว่ามันอยู่โซนแนวรับที่ ที่มีโอกาสเอาอยู่ได้สูงไอ้บาท75กับบาท80เนี่ยเป็นแนวรับที่มีโอกาสเอาอยู่ได้สูงเพราะว่าในอดีตเขาเคยเอาอยู่แล้วดีดกลับได้แรงนะครับไปถึง2บาท8ตังค์นะครับนะมันก็มีจุดให้เล่นเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีแกลบที่เห็นได้ชัดอยู่เนาะตรงวงกลมสีเหลืองนะว่ามันลงไปปิดแกลบแล้วถ้าเกิดมันไม่ลงไปปิดแกลบบาท75บาท80อีกเนี่ยโอกาสที่มันจะดีดกลับไป2บาท2บาท8ตังค์มีนะครับ สายเล่นรอบก็ต้องมี pattern เก็งกำไรนิดหนึ่งนะครับ Buy Sell สรุปแผนเล่นรอบเก็งกำไร WGE แนวรับแรกบาท82แนวต้านแรกบาท86แนวต้านค่ากลางบาท85นะครับตัวเนี้ยถ้ามันเกินแนวต้านค่ากลางไปเนี่ย เกินบาท85ไปหรือว่าไปเจอบาท91แล้วผ่านได้เนี่ย จะมี volume ลึกลับมาเทรดเก็งกำไรกับคุณแล้วนะครับแต่แนวรับที่ไม่ควรหลุดคือบาท80กับบาท75หลุด stop loss ตรงนี้นะครับหรือถ้าเกิดคุณทุนเท่าไหร่ไม่รู้แหละแต่ถ้ามันหลุดบาท82หรือหลุดบาท80เนี่ย stop loss ได้เลยนะครับสายเก็งกำไรต้องวางแผน stop loss นะครับ แนวต้านแรกบาท86ผ่านได้เจอกันบาท91ไอ้ตรงเนี้ยวัดใจ นะครับเพราะถ้าเกิดกลับขึ้นไปยืนเส้น200วันได้อีกครั้ง WGE จะกลับเป็นขาขึ้นและมี volume ลึกลับมาเทรดกับคุณนะครับแนวต้านถัดไปคือบาท96 2บาทและ2บาท8ตังค์ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งคือตรง2บาท8ตังค์กับ2บาทเนี่ยมันเป็นโซนแนวต้าน6จุดที่เห็นกันชัดๆอยู่ นะครับว่ามันอาจจะต้องย่อก่อนนะครับแต่ถ้ามันผ่านได้เลย คือ volume หนักหลาย10ล้าน นะครับผ่านได้เลยนะครับผ่าน2บาท8ตังค์ได้เลยเนี่ยโอกาสเป็นแนวต้านไป2บาท12ตังค์2บาท18ตังค์แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ WGE 2บาท24สตางค์ นะครับ สรุปการวางแผนที่มันเขาเรียกกันนะ ที่มันเป็นโซนได้เปรียบเนี่ย มันควรวางแผนเข้าในแนวรับหรือแนวต้านคุณลองไปคิดดูนะครับ ประมาณนี้ WGE ประมาณนี้ครับ ขอบ แจ้งสมาชิกที่ต้องการใช้ระบบกราฟ S Pen Mobile ครับ แบบกราฟที่ผมใช้ในช่องอ่ะ เผื่อบางคนที่เขาแบบว่าอยากใช้เห็นมันชัดดีตีเส้นง่ายหรือว่าอยากทำกราฟตามผมนะครับ ให้สมาชิกหรือ FC ของช่องครับที่ยังไม่มีระบบกราฟ S Pen Mobile ใช้ คุณสามารถติดต่อโบรกของช่องได้ โบรกของช่องเป็นโบรก UOB Marketing ชื่อน้องโอ เบอร์โทรนะครับ 0898158756 เบอร์น้องโอนะ ให้โทรไปก่อนนะจ๊ะ แล้วค่อย add ไลน์คุยกัน นะครับ เพราะว่าตอนนี้ถึงแม้ โบรกของ UOB เนี่ยยังไม่มี S Pen Mobile ให้ใช้ก็ตาม แต่น้องโอสามารถแก้ไขได้ในการที่ โบกเปิดร่วมกับ CGS แล้วใช้ S Pen Mobile ได้ คุณจะเทรดพอร์ตไหน คุณจะเทรด UOB หรือคุณจะเทรด CGS เป็นการสนับสนุนช่องทั้งคู่ ขอให้เป็นการเปิดบัญชีผ่าน Marketing ชื่อน้องโอก็พอ แค่นั้นผมก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ สมาชิก หรือว่า FC ช่อง YouTube ครับ ต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับ ทักข้อความมานะ ทัก inbox มานะครับ อย่าคอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับ ผมทำเพจคนเดียวนะครับ มุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับ แล้วก็ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยที่ อุดหนุนโบรกของช่องนะครับ อุดหนุนโบรกของช่องนะ ผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับ ที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา Line ID นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอนะครับ ชื่อน้องโอนะโบรก UOB ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอและน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี TFEX นะครับ นะครับ